ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่งครับ นายกิติภาส ดั้งสูงเนิน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง อาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ นายกิติภาส ดั้งสูงเนิน เกิดเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี ประวัติทางด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากสถาบันราชภัฏเลย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเคมีศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ายไปช่วยราชการที่วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ายไปดำรงตำแหน่งครูชำนาญการที่วิทยาลัยการอาชีพพล จังหวัดขอนแก่น วันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สิบสาม ปี เก้า เดือน ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายกิติภาส ดั้งสูงเนิน ประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของทางราชการ ไม่เคยกระทำผิดวินัย ปฏิบัติตามกติกา แต่งกายสุภาพ ตรงต่อเวลา เสียสละ ทุ่มเทต่อการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และเสมอภาค บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้การปฏิบัติงานประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลสถานศึกษาวิถีพุทธพระราชทาน นายกิติภาสนั่งสูงเนิน มีความขยันอดทน และมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของทางราชการ วางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ปฏิบัติตามกฎหมาย หลักศาสนา ตลอดจนส่งเสริมสืบสาน เป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งผลให้ได้รับรางวัลดีเด่นด้านคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นายกิติภาสนั่งสูงเนิน ดำรงตนอยู่บนความพอเพียง ประหยัดมัธยัสถ์อดออม วางตนเหมาะสม เป็นแบบอย่างในการครองตน ครองคน และครองงาน ส่วนทางด้านการปฏิบัติงาน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู และบุคลากร นักเรียนนักศึกษา เกิดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกิจกรรมฐานการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต นายกิติภาสนั่งสูงเนิน เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้า พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนางาน สู่การพัฒนาสถานศึกษา และวงการวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับโอกาสเป็นวิทยากร การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำวิจัยทางการศึกษา นายกิติภาสนั่งสูงเนิน ให้การส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรในการพัฒนาตนเอง ดูแลและให้ความช่วยเหลือ ทั้งครูและนักเรียนนักศึกษาอย่างเสมอภาค เท่าเทียม และมีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงาน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ส่งผลให้มีผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุนให้ความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาด้วยดีตลอดมา ด้านที่สองด้านความรู้ความสามารถสายงานการบริหารสถานศึกษา การวางแผนพัฒนาการศึกษา นายกิติภาสนั่งสูงเนิน ได้เป็นคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับและครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยมีการดำเนินการตามแผนพัฒนาสถานศึกษา มีการนิเทศติดตาม และมีรายงานผลการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมครบถ้วน นายกิติภาสนั่งสูงเนิน ได้บริหารงานในฝ่ายวิชาการเป็นระบบแบ่งโครงสร้างการบริหารงานตามหลักกระจายอำนาจออกเป็นแปดงาน นายกิติภาส นั่งสูงเนิน ได้บริหารฝ่ายวิชาการอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลักสูตรการศึกษา รายงานการประเมินตนเอง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การนิเทศติดตาม ตลอดจนการส่งเสริมให้ครู ผลิตสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย มีการจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา การบริหารงานงบประมาณ นายกิติภาส ดั้งสูงเนิน มีการบริหารการเงินและพัสดุอย่างเป็นระบบถูกต้องตรงตามระเบียบและตามแผนปฏิบัติประจำปี ยึดหลักความคุ้มค่า โปร่งใส ตรวจสอบได้ นายกิติภาส นั่งสูงเนิน มีการจัดระบบบริหารบุคคลที่สอดคล้องกับนโยบาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ ตามที่กคศกำหนด ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรมีการพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และมีแผนพัฒนาเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนของนักเรียนนักศึกษา มีการติดตามดูแลช่วยเหลือ นักเรียนนักศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายกิติภาส นั่งสูงเนิน พัฒนาตนเอง เพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ค้นคว้าหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการเพิ่มคุณวุฒิ อบรมประชุมสัมมนา และศึกษาดูงาน เพื่อนำความรู้ ทักษะประสบการณ์ มาพัฒนาตนเอง พัฒนางาน สู่การพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้ตลอดระยะเวลา สาม ปี สี่ เดือน การบริหารสถานศึกษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ราบรื่น ประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ